โอ้ ไม่ตรงเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีตึกมาขวางอยู่มันก็เลยทำให้เรา กะระยะได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่เราเครื่องบินเล็กเราก็มาตั้งลำใกล้ๆก็ได้ ไม่มีปัญหารันเวย์30โอ้ไม่ตรงนะครับ ไม่เป็นไร สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิปก็ไม่ได้บินมานานนะครับไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แล้วก็ขายเครื่องไป <laughs> ขายอุปกรณ์การบินไปขายเครื่องไปก็วันนี้เราได้ อุปกรณ์ตัวใหม่เครื่องใหม่มาแล้วก็จะทำการทดสอบ บินดูนะครับผมสำหรับไฟนี้ก็จะบินไปอุดรธานีนะครับผม สำหรับไฟนี้นะครับ การ start engine ก่อน start engine ก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ start engine ได้แล้วสำหรับวันนี้ อยู่ที่สนามบินจังหวัดเลยนะครับ ไฟล์นี้ก็จะบินไปที่อุดรธานีนะครับสำหรับไฟล์นี้ก็ เป็นการบินไฟล์แรกในรอบหลายสัปดาห์นะครับที่ไม่ได้บินมานานห่างหายการบินมานานแล้วครับผม ซีก่อนนะครับผมติด contact ground สักครู่ครับ
Tango November Alpha taxi to and hold short of runway 19er by
ให้เราไปที่รันเวย์19
On 118.35 when ready.
Roger ครับ taxi to short runway 19 ครับ contact 11835 ครับ thank you very much ขอบคุณครับ 19 ถึง 19 ครับตอนนี้ที่สนามบินจังหวัดเลยนะครับตอนนี้ โอเค hold short runway 19 นะครับ แล้วก็ยังไม่ ทดสอบเร่งเครื่องเลยก่อน อัดน้ำมันดูก่อนนะครับโอเคไหมเครื่องพร้อม โอเค เครื่องพร้อมแล้วนะครับ เลย Tower Tango November Alpha ready for departure ครับ
Cessna Hotel Sierra, Tango November Alpha cleared for takeoff runway 19er straight out departure approved.
Roger ครับ clear for take off runway 19 ครับ thank you very much Take off เลยนะครับ ตอนนี้ก็ flap 10บ่าย2บ่าย3โมงแล้วครับบ่าย3โมงจะบ่าย4โมงแล้ว รันเวย์ 19 นะครับ ตัว take off ครับ ถนนสาย 201 นะครับ เส้นนี้ ตามถนนเลยนะครับ วิวสวยงามครับ วิวสวยงามสำหรับวันนี้อากาศก็ปลอดโปร่งนะครับ วิวก็สวยงามอากาศก็ปลอดโปร่ง น้ำเลยนะครับแม่น้ำเลยตรงด้านข้างของเรา น่าจะเป็นโรงโม่หินนะครับ ด้านหน้าเนี่ยน่าจะเป็นโรงโม่หินผมว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ความสูง 1,000 ฟีตจากพื้นดินนะครับ 1,200 ฟีตก็ above ground นะครับก็ 1,200 ฟีตตรงนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นโรงโม่หินนะครับ ด้านหน้าเราก็จะบินเข้าสู่โรงโม่หินนะครับ ตอนนี้ บ้านอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ ไม่มั่นใจนะครับน่าจะเป็นบ้านโคกมนหรือเปล่า ตรงนี้มีอ่างนะครับอ่างแล้วก็มีโรงโม่หินนะครับทางด้านนี้ ก็มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ นี่น่าจะเป็นนาวังนากลางนะครับผมว่านะ น่าจะเป็น GPS เสียครับ GPS ไม่มี ดูไม่ได้นะครับว่าถึงอุดรตอนไหนนะครับตอนนี้ยังดูไม่ได้ GPS ผมเสียนะครับ อุดร GPS เสียครับ ใช้ตอนนี้ผมใช้ NDB นะครับดู NDB ดูทิศทางลูกศรชี้ไปกับ VOR ไปนะครับไปตามลูกศรของ VOR ไป ตอนนี้นะครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ ผมก็จะบินไปตาม NDB นะครับตอนนี้ ความถี่ของ สนามบินอุดรผมตั้งหมายวิทยุไว้ที่ 236 ของ NDB นะครับ ลูกศรก็จะชี้ไป ลูกศรตัวนี้ก็จะชี้ไปนะครับ ชี้ไปที่ ความถี่ที่ผมตั้งไว้ความสูงไป 2,500 ฟีตครับ แต่เสียงตัวนี้จะเป็นเสียง VOR นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าไปแบบ VOR ก็ไม่ใช้VOR ก็ได้นะครับ ก็บินไปเรื่อยๆนะครับผม GPS เสียก็ใช้บิน VOR นะครับ แล้วก็ NDB เดี๋ยวผมจะ ทางของสนามบินจะอยู่ด้านนี้นะครับ ตรงไปรำคาญเสียง VOR นะครับ ตอนนี้ผมใช้ NDB ตัวเดียวก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ ใช้ตัวลูกศรชี้เอา GPS เจ๊งครับ ใช้ไม่ได้เครื่องมันเก่าเกินไปแล้วมันบินบ่อยแล้วมันพังละ GPS ผมพังบินโดยไม่มี GPS นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละครับ สนามบินของ อุดรธานีนะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ100ไมล์นะครับตอนนี้ ด้านหน้าเป็นหนองบัวลำพูหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นหนองบัวลำพูอยู่ด้านหน้านะครับ หนองบัวลำพูแล้วก็จะเป็น ใช่แล้วครับ ด้านหน้าน่าจะเป็นหนองบัวลำพูนะครับ ตอนนี้ เราก็จะบินไปข้าม ภูพานด้านหน้าจะเป็นภูพานไป อุดรแล้วนะครับ เห็นสนามบินอุดรแล้ว ผมเห็นไฟปาป้าแล้วครับของสนามบิน เห็นไฟปีป้าแล้วไฟ LES นะครับ เราก็จะบินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตามลูกศรชี้โอ้ถ้าไม่มี NDB นี่บินมาไม่ได้เลยนะวันนี้ โชคดีอยู่ที่เครื่องนี้มันเป็นเครื่องรุ่นเก่ามันพอมี NDB อยู่ให้เรา ได้ อยู่นะครับ แต่ไมล์ก็ยังจับไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติด nautical mile
Wind 271 at 7. Visibility, 9er. Sky condition, few clouds at
ตอนนี้จะเป็นข้อกำหนดข้อแนะนำของสนามบินอุดรธานีนะครับ
Altimeter 29.92.
29 decimal 9
Runway 30 in use.
รันเวย์30รันเวย์30นะครับ
VFR aircraft say direction of flight. All aircraft read back hold short instructions.
ซ้ายมือขวามือนี่น่าจะเป็นอ่างน้ำตกเท่าโต้หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ ด้านขวามือนั่นน่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำน้ำตกเท่าโต้นี่แหละครับ น่าจะใช่แล้ว
Cessna Hotel Sierra, Tango November Alpha Udon Tower. Make left traffic runway 30. Altimeter 29.92 wind 271 at 7.
Roger ครับ traffic runway 30ครับผม Traffic runway ทำ traffic 30นะครับ เรากำลังเข้าจอด left downwind ของ Enter downwind กันนะครับ ของรันเวย์30สู่ left downwind ของสนามบิน อุดรธานีแล้ว ด้านซ้ายมือจะเป็นสนามบินของเรา อุดรธานี เส้นนี้จะเป็นเส้นรอบเมืองนะครับ อุดรนะครับ ตอนนี้ก็จะบินเข้า เลียบกับรันเวย์นะครับ เลียบกับสนามบินไปนะครับ เพื่อจะไปเข้า final จอด left downwind runway 30 นะครับ ตอนนี้นะครับ สนามบินอุดรนะครับ อุดรธานีนะครับ เดี๋ยวก็เข้า final นะครับ ตอนนี้ ATC clear to land ให้เราแล้วนะครับผม ATC ก็เคลียร์เร็วๆ แล้วก็จะเข้าสู่ final ของรันเวย์30นะครับ บินเฉียดตึกหน่อยหนึ่งนะครับ บินไม่ตรงเท่าไหร่ โอ้ ไม่ตรงเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีตึกมาขวางอยู่ มันก็เลยทำให้เรา กะระยะได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่เราเครื่องบินเล็กเราก็มาตั้งลำใกล้ๆก็ได้ ครับไม่มีปัญหาอะไร รันเวย์30โอ้ ไม่ตรงนะครับ ไม่เป็นไร ถึงสนามบินอุดรแล้วนะครับผม เสียค่า landing 200 บาทนะครับ หาสถานที่จอด GPS พังก็ต่อไปจะบินแบบตามใจไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าไม่มี GPS ให้เราดูแล้วตอนนี้ จอดตรงนี้ก่อน เรียบร้อย ยังไงต้องขอขอบคุณสมาชิกที่ติดตามชมคลิป เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในครั้งต่อไปนะครับ